โตท่อก็คือความโตท่อเท่าไหร่นั่นคือหนึ่งส่วนขยายที่จะต้องเอาท่อไปสวมกัน อย่าลืมว่า pressure ของเราอ่ะในขณะที่มันแรงดันเราไม่ได้ทำงานเนี่ย
นี่ไปช่วยเลยแก
ครับ
ไม่ไหวกับข้าว
<laughs>
แกกินอะไรไม่ได้มาก แล้ว มือ
ฝึกเอาด้วยครับ มันไม่มีอะไรหรอก
โอ้ยเล่นไปเถอะ
มันไม่มีมันไม่มีอะไรที่มันยาก
มันหน้าตาแล้วมันขึ้นอยู่กับจับบ่อย ถ้าจับบ่อยมันก็จะได้แต่จับทีเดียวจะให้มันเนียน
ครับ ผมเปิดในโตไปแล้ว เปิดแล้วครับผม ครับ ผม
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่แล้ว
เต็มแล้วครับ เต็มแล้ว
เต็ม